บรรยากาศการตั้งสวดพระพิธรรมศพนายสมยศ สุธางกูร เจ้าพ่อคาเฟ่ชื่อดัง ภายในศาลาสองวัดเทพลีลาย่านหัวหมาก เป็นไปอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางความโศกเศร้าของบรรดาญาติ ศิลปินตลก และคนใกล้ชิด ที่เดินทางเข้าร่วมไว้อาลัยนายสมยศเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนพิธีฌาปนกิจศพจะเริ่มขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้ หลังตั้งสวดพระพิธรรมศพมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยภายในงานไม่พบว่ามีลูกชายที่เกิดกับภรรยาอีกคนของนายสมยศเดินทางมาร่วมงานแต่อย่างใด นางรัศมี สุธางกูร ภรรยานายสมยศเปิดเผย ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าหลังเสร็จสิ้นพิธีศพแล้ว จะนำเถ้าอัฐิไปลอยอังคารที่ใด ต้องรอปรึกษากับทางญาติๆอีกครั้ง ส่วนในเรื่องของคดีก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนจับกุมตัวคนร้าย ด้านความคืบหน้าของคดี นอกจากตำรวจจะพุ่งปมไปยังสาเหตุเรื่องของการพนัน และการวิ่งเต้นล้มคดีแล้ว ชุดสืบสวนยังให้น้ำหนักมาที่เรื่องความขัดแย้งภายในครอบครัว หลังพบว่านางรัศมีเบิกเงินสดไปลงทุน ตั้งโรงงานน้ำผลไม้ร่วม แปดสิบ ล้านบาท โดยที่นายสมยศไม่ทราบเรื่อง โดยในทุกประเด็น ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนขยายผลในเชิงลึก เพื่อหาปมสาเหตุที่แท้จริง ของการลอบสังหาร อดีตเจ้าของพระรามเก้าคาเฟ่